เสื้อนะคะรางวัลแรกเลยดีกว่าเสื้อนะคะเสื้อของเรานะคะเสื้อ ระบบจับเสื้อนะคะเสื้อยักษ์ นะคะเสื้อยักษ์ YAKT นะคะครอบครัวเราชุมชนปันสุขนะคะพี่ยักษ์ปันสุข1รางวัล อ่ะใครจะเป็นเจ้าของนะคะ ไปเลยนะคะจับกันเลยค่ะ รางวัลแรกโอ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  วเอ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  0976531155ใครเอ่ย คุณคือใครนะคะติดต่อนะคะ ใครเอ่ยนะคะรอนะคะรอน้องๆโทรกลับหรือว่าให้โทรมาคะ พอดียังไม่ได้คุยเรื่องรายละเอียดกันเลยให้น้องโทรกลับหรือโทรมานะคะเดี๋ยวน้องโทรกลับนะคะพี่จ๋า รางวัลต่อมานะคะได้แก่แท็บ เล็ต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 นะคะของ partner เรานะคะ Beyond นะคะรุ่น T3 นะคะซึ่งจริงๆเป็นบริษัทที่เราดิวอยู่นะคะ Smart Home Beyond นะคะหลายที่มากอาซากิด้วยนะคะ เอาแท็บเล็ตไปเสียบใช้เบาๆนะคะอ่ะ ไปเลยค่ะแท็บเล็ต อ่ะ ใครได้รางวัลนะคะกรุณาติดต่อคุณเบนซ์นะคะแท็บเล็ต 0976953345 นะคะทุกท่านค่ะ โทรจ้าพี่หญิงนาฏค่ะพี่หญิงนาฏได้วันพิเศษนะคะขยายสาขามากกว่า10สาขาเดี๋ยวให้คุณเบนซ์ทักส่วนตัวนะคะพรุ่งนี้นะจะเป็นอะไรดีเอ่ยนะคะ อ่ะนะท่านใดที่ทำทุกๆ3สาขาอย่าลืมนะคอมมิชชั่นของท่านนะคะเข้า วัน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงคืนนะใครเบี้ยขยัน300รับไปนะคะต่อมาทองค่ะ ทองคำหนักเท่าไหร่จ๊ะ2 สลึงไม่มีในที่นี้ที่นี้มีแต่2 บาทกับ5 บาทนะคะเดี๋ยวเอาไว้ ซื้อให้ใหม่นะจ๊ะ <laughs> ซื้อให้ใหม่นะคะทอง5 บาทไม่ให้นะคะเก็บไว้ดูเองนะคะเผื่อใครมาทำร้ายจะได้เอาเคลี้ยงหัวปึ้ง <laughs> โอเคค่ะไปค่ะนะคะทองค่ะทองนะคะฉันมีทอง อุ๊บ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  โอ้โห นะคะซื้อใหม่ให้อันนี้เป็นสมบัติส่วนตัวของบอสนะคะไม่ให้นะคะ 0976953073โทรกลับหาคุณเบนด่วนทองคำนะคะ